นายอำเภอก็อยู่นี่ด้วย เขาบอกว่าอย่าลืม 4 โมงกลับมาอีกครั้ง
พี่อำนวยวิ่งไปเอา
พวกเราก็กดเข้าได้นะ เข้าให้เห็นว่าอยู่กันหลายคน กดเข้าไปในกลุ่มสภากาแฟได้เลยนะ เข้า แต่ว่าปิดเสียง ไม่ต้องขอแสดงว่าเห็นนะ ไม่ต้องเปิดไมค์ขอ จะฟังเสียงพระอาจารย์
องค์ดำมาแล้ว
องค์ดำ มุจลิน
องค์ปู่ดำแสนสิริจันท
แสนสิริจันทรนคราช อ๋อ นี่ไง
องค์ปู่ดำแสนสิริจันทรนคราช
กำลังจะเตรียมวิ่ง
วิ่งเอาปากกามาจดไว้เหรอ นะ ดับบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรครับท่านนายก เพราะว่าลม
ลม
หยุดแล้ว
ลูกหลานพญานาคทั้งนั้นแหละนั่งอยู่ตรงนี้นะ ที่ได้อยู่ร่วมพิธี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิปูชยามิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ออกหน่อยได้ไหม เอารองเท้าออก
เออ รองเท้าจากตรงนี้
มีอะไรปูให้นางไม้นั่งไหม
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้มั้ง
เสื่อ
นางไม้มา
เสื่อน้อยเนี่ย
นางไม้มาด้วยอ่ะ
อันนั้นก็ได้ค่ะ สีแดงเนี่ย
ปูตรงนี้ ปูตรงนี้
นั่งข้างๆ
ปูขวางไหม ปูขวางไหม เออ เออ เชิญแล้วครับ มาแล้วก็นั่งเนี่ยนะ
ทางเอาออกไหม
จะทางไม่ไหว
อ่ะ เดี๋ยวพวกเราว่าตามเนอะ ตรงนี้ไม่มีศาลพระภูมิ แต่นางไม้ให้มานั่ง เมื่อกี้ว่าจะขึ้นคาถาอัญเชิญพญานาคก็เขามารอก่อนแล้วนะ อิติสุขโต
Iti sugato.
Arahaṃ buddho.
Arahaṃ buddho.
Namo buddhāya.
Namo buddhāya.
ปฐวีคงคา
Paṭhavī คงคา
ภูมิกโร
Bhūmikaro.
Namāmihaṃ.
Namāmihaṃ.
Iti sugato.
Iti sugato.
ปฐวีคงคา
Paṭhavī คงคา
ภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
Namāmihaṃ.
Namāmihaṃ.
Iti sugato.
Iti sugato.
Devatānaṃ.
Devatānaṃ.
Namāmihaṃ.
Namāmihaṃ.
โอมเทพรักษา
โอมเทพรักษา
Āma bhante.
Āma bhante.
โอมเทพรักษา
โอมเทพรักษา
Āma bhante.
Āma bhante.
โอมเทพรักษา
โอมเทพรักษา
Āma bhante.
Āma bhante.
เอาให้อธิษฐานเอา แล้วก็ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ตรงนี้ก่อนพวกเรา อธิษฐานเร็ว
สาธุ ข้าพเจ้านางธนาแหวนมุก ขอขมา ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ ณ ที่นี้ สิ่งที่แม่นางจันทร์ศรี ที่ข้าพเจ้าขอขมาในสิ่งที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน
แม่นางจันทร์ศรี
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ข้าพเจ้าขอขมาลาโทษ สาธุ สาธุ สาธุ